สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับ Emmies Horo และทำนายไทยรัฐ รายการที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเองผ่านกองไพ่ทั้ง 3 กองกับการ Pick a Deck ค่ะ และแน่นอนนะคะ เพียงแค่คุณใช้หัวใจดวงน้อยๆ หรือดวงใหญ่ๆของคุณอธิษฐาน แล้วไพ่จะสื่อสารกับคุณ หัวข้อในวันนี้ถ้าเกิดคุณได้คลิกเข้ามาดู แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณได้มาเลือกไพ่กับคลิปนี้ และในหัวข้อวันนี้ค่ะ นั่นก็คือหัวข้ออยากรู้ว่าโอกาสสำเร็จในเรื่องงานจะเป็นไปตามที่คุณหวังเอาไว้หรือไม่ มาให้ใจของคุณนำทางและให้ไพ่ทำนายดวงชะตาของคุณล่วงหน้ากันดีกว่าค่ะ ทำนายทายรัก ทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ ถ้าคุณพร้อมแล้วมาเลือกไพ่กันดีกว่านะคะ วันนี้เรามีไพ่ทั้งหมด 3 กองให้กับคุณเลือกค่ะ กองที่ 1 ทางด้านนี้นะคะทีวีซีรีส์กองที่ 2 ค่ะ The Light นะคะ กองที่ 3 Spirit ค่ะ ใน 3 กองนี้กองไหนดึงดูดหัวจิตหัวใจและสายตาของคุณมากที่สุด เลือกไพ่แล้วอธิษฐานไปพร้อมๆกันค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เลือกกองไพ่ที่ 1 กับหัวข้ออยากรู้โอกาสสำเร็จในเรื่องงานจะเป็นไปตามที่หวังไหมกับไพ่สำหรับนี้ทีวีซีรีส์ค่ะไพ่กำลังจะสื่อสารกับคุณแล้วนะคะมาอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกัน โอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณค่ะจะเป็นไปตามที่คุณหวังเอาไว้หรือไม่ อุ๊ย อุ๊ยเลยอ่ะ เอาหน่าคนเรานะคะก็จะต้องมีทั้งน้ำขึ้นน้ำลง นะวันยังมีข้างขึ้นกับข้างแรมเลยนับภาษาอะไรกับเรื่องงานของเราณสถานการณ์ตอนนี้โอกาสของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่1ค่ะต้องบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องที่มันอึดอัดใจหรือไม่ได้ดั่งใจเล็กๆน้อยๆแปลว่าอะไรคุณคะสิ่งที่คุณกำลังคาดหวังในเรื่องของการงานอาจจะไม่ได้ตรงตามเวลาที่คุณอยากจะทำอารมณ์เหมือนกับว่าตอนนี้งานของคุณเองนะอาจจะมีเรื่องที่มันถูกต้องแต่มันไม่ถูกใจงานที่ได้อาจจะไม่ใช่งานที่คุณปรารถนาที่จะทำหรือใฝ่ฝันที่อยากจะทำตั้งแต่อ้อนแต่อ่อนแต่มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะทำเพราะคนรอบข้างหรือสังคมที่คุณอยู่บอกว่าเฮ้ยเธอต้องเป็นแบบนี้เธอต้องทำแบบนี้สิดังนั้นณวันนี้ค่ะโอกาสสำเร็จในเรื่องการงานของคุณมันมีไหมคือมันมีแต่มันช้าหรือมันอาจจะสำเร็จนะแต่ว่ามันไม่ได้แบบสุขสมปรารถนาดังนั้นเราก็เลยต้องมาดูให้คุณต่อไปค่ะว่าสิ่งที่คุณควรจะทำหลังจากนี้คืออะไรคุณต้องพยายามต่อสู้ โฟกัส ห้ามหยุด หยุดเลยปุ๊บนะ คุณก็คือหยุดการพัฒนา หยุดการตามหาความฝันของคุณเอง ดังนั้นขึ้นอยู่กับคุณเลยค่ะว่าใครที่เข้ามาเลือกกองที่ 1 คุณจะยังอยากอยู่แค่ตรงนี้ หรือคุณอยากจะก้าวกระโดดไปไกลกว่าเดิม อย่าไปสนใจคำครหา หรือคำพูดคำวิจารณ์ต่างๆ ในช่วงนี้รอบตัวของคุณนะคะ เพราะคุณมีดีในตัวของคุณเอง เพียงแค่ว่าตอนนี้สิ่งที่มันดีมันกำลังบ่มเพาะอยู่นะ มันยังไม่แบบผุดโผล่ออกมาจากพื้นดินนั่นเอง สิ่งหนึ่งค่ะที่เอมมี่เห็นเลยคืออะไรภายใน 6 เดือนข้างหน้า ถ้าคุณอยากที่จะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังในวันนี้ อีก 6 เดือนข้างหน้า คุณมีโอกาสที่จะได้สิ่งนั้นอีกครั้ง ดังนั้นค่ะณวันนี้แม้ว่าไพ่อาจจะบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงใจเราหรอกนะคำตอบที่คุณจะได้ สมมุติว่าถ้าคุณอยากหางานในช่วงนี้ อาจจะสมมุติสมัครไปแล้ว คุณอาจจะได้นะ เงินอาจจะไม่ถึงเท่าที่คุณต้องการ คุณก็อาจจะเลือกว่างั้นยังดีกว่า แต่อีก 6 เดือนข้างหน้าลองสมัครงานใหม่ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ และได้ในสิ่งที่คุณอยากทำด้วย เหมือนกันนะคะ ใครที่ตอนนี้ค่ะกำลังจะต้องไปเผชิญกับเหตุการณ์บางอย่าง เช่น อยากจะแบบโปรโมตตัวเอง ฉันจะทำได้ไหมเนี่ยเอมมี่บอกเลยค่ะว่ามันมีเรื่องของความแบบสับสนสับสนอะไรสับสนในตนเอง ไม่ได้สับสนทางเพศแต่อย่างใดแต่คุณสับสนว่าเอ๊ะฉันเหมาะกับงานนี้ไหมนะ ฉันจะทำตำแหน่งนี้ได้หรือเปล่า คือไพ่บอกเลยค่ะว่าคุณลองไปก่อน เพราะยังไงคุณต้องสู้ กว่าคุณจะได้อะไรมามันได้มายากกว่าคนอื่นเขา ดังนั้นชีวิตของคุณมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ เพราะอะไรคะกองนี้คือโรยด้วยหนามกุหลาบเลย ดังนั้นเวลาคุณเดินคุณอาจจะต้องมีการระแวดระวังนิดหนึ่ง ระวังอะไร ระวังในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ดันท้อแท้ไปก่อนเพราะคำพูดของคนอื่น วันนี้ค่ะ กองนี้บอกแล้ว ณวันนี้นะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจท้อใจหน่อย หรือรู้สึกว่าฉันต้องลงแรงลงมือทำมากกว่าคนอื่น แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว โอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณเองเนี่ย ณวันนี้ไพ่ไม่ได้บอกว่าจะเป็นไปตามที่คุณหวัง แต่ไม่ได้บอกว่าคุณจะเป็นไปดั่งหวังไม่ได้ เพียงแค่กว่าจะมามันช้า คุณยังต้องค้นหาอีกเยอะ ไพ่ใบนี้ค่ะเขาบอกเลยว่าคุณจะต้องหาด้วยแว่นขยาย แสดงว่าสิ่งหนึ่งที่คุณกำลังมองอยู่หรือทำอยู่มันอาจจะยังไม่ละเอียดมากพอ หรือมันอาจจะไม่ได้ไปแบบ specific พิเศษเฉพาะเจาะจงมากพอ คุณก็อาจจะต้องไปหาจุดๆนั้นให้เจอ แล้วลองมาเสริมให้คุณนิดนึงนะคะว่าการสู้ของคุณเองเนี่ยถ้าฉันอยากจะสำเร็จไม่ต้องรอ 6 เดือนนะเอมมี่เร็วกว่านั้นได้ไหมไพ่บอกค่ะว่าคุณต้องทำอะไรที่คุณมีความสุข แสดงว่าถ้าคุณมีความสุขกับการแต่งตัว ก่อนที่คุณจะออกจากบ้านหรือทำอะไร คุณก็ต้องมีความสุข แต่งตัวให้เต็มที่เลย ไม่ต้องไปสนใจค่ะว่าแฟชั่นนี้มันไม่ใช่ช่วงนี้ ช่วงนี้หน้าร้อนใช่ไหมแต่เราก็สามารถแต่งตัวให้น่ารักได้เราอาจจะใส่ไปเลยคะชุดเฟอร์บี้ <laughs> ใส่ทำไมก่อนใช่ปะ ทำอะไรที่เรามีความสุขค่ะ คนอื่นจะมองว่าเราเป็นคนคนบ้าหรือเปล่ามาแต่งตัวอะไร ชุดใส่เสื้อหนาวอะไรขนาดนี้ในหน้าร้อนอย่าไปแคร์ค่ะ เพราะอะไรคะเราอยู่ในห้องแอร์ถูกป่ะเราหนาวอะเขาไม่รู้อะ คุณทำไปเลยค่ะอะไรที่มันทำให้คุณมีความสุขพอคุณทำไปปุ๊บคุณก็จะได้โอกาสได้จดหมายจากนกตัวหนึ่งเห็นไหมพอคุณได้ทำอะไรดีๆนะคะสิ่งที่คุณชอบออร่าพลังงานของคุณเองมันก็จะส่งบอกให้คนอื่นรู้เลยว่าเฮ้ยฉันพร้อมที่จะรับโอกาสดีๆและสิ่งดีๆแล้ว แล้วคุณทำไปเรื่อยๆค่ะการสู้การพยายามของคุณคุณทำไปเรื่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆวันหนึ่งคุณก็จะเก่งในเรื่องนั้นแล้วก็จะไม่มีใครสามารถมาคอรหานินทาคุณได้และดูสิคะยิ่งคุณสู้ต่อไปเรื่อยๆนะ ปลายทางบั้นปลายของคุณเองอ่ะมีแต่คนมา celebrate เฉลิมฉลองด้วยอีกอันนึงที่ไพ่บอกมาเลยมีไพ่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอยู่ตรงนี้คุณเห็นไหมแสดงว่าอะไรค่ะโอกาสที่จะสำเร็จในเรื่องงานอย่าเดินไปนะคุณต้องส่งอีเมลนะคะใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ Facebook ค้นหางานทำไปได้เลยหรืออีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะนี่เลยค่ะช่องไทยรัฐคุณอย่าลืมค่ะเข้ามาดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีถ้าเกิดเรื่องผีทำให้คุณมีความสุขสนุกสนานคุณต้องดูเลยนะคะ search ตาม playlist เขาได้เลยหรือถ้าเกิดคุณบอกว่าอุ๊ยอยากรู้จังเลยว่าดวงช่วงนี้เป็นยังไงก็นี่เลยค่ะรายการนี้เลยทำนายไทยรัฐนั่นเองบอกเลยค่ะว่าวันนี้ทำนายไทยรัฐและเอมมี่ได้บอกคุณแล้วว่าณวันนี้โอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณอาจจะแบบอุ๊ยตะขิดตะขวงเล็กน้อยแต่การที่คุณสู้ต่อไปเรื่อยๆคุณจะสำเร็จในอนาคตแน่นอนขั้นต่ำคือ6เดือนข้างหน้านะคะไพ่หนึ่งใบสรุปให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่1นี้ คือเอมี่เห็นพลังงานของคุณที่เป็นคนเป็นเรื่องนักสู้แล้วอะตอนนี้หลายคนอาจจะคิดในใจว่าเถียง เอมมี่มันไม่จริงหรอกชีวิตเรามันยุ่งจะแย่แล้วอะมันจะดีได้อย่างไรคุณอย่าไปตัดพ้อกับโชคชะตาค่ะเพราะว่าดวงคุณนะกำลังหนุนนำแล้วกับสิ่งที่คุณทำมาตลอดแล้วมันกำลังจะดีเก็ตไหมสิ่งหนึ่งที่จะเสริมได้เลยค่ะพยายามทำให้ตัวเองยุ่งเข้าไว้หรือไปอยู่ในที่ที่มันแบบคนพลุกพล่านเช่นอะไรคะไปเลยพรุ่งนี้เช้าจ่ายตลาดกันไปไหนคะไปตามห้างบริษัทใหญ่คุณไปได้เลยค่ะอย่าทำอะไรเงียบๆคนเดียวยิ่งคุณไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์เนาะหรือไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะๆทำงานกับประสานงานกับหลายๆแผนกแบบนี้ค่ะจะดีดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากหางานอย่าส่งแค่ที่เดียวส่งไปเยอะๆเลยให้รู้สึกว่าตัวเองทำโอ้โหส่งเรซูเม่เยอะมากๆถ้าเกิดคุณอยากที่จะพัฒนาตัวเองคุณก็ไปเรียนค่ะไปเรียนในหลายๆด้านนะคะและเดี๋ยวคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอนและนี่ก็คือภาพรวมนะคะสำหรับใครที่เข้ามาเลือกกองนี้กองที่1กับหัวข้ออยากรู้ว่าโอกาสการสำเร็จในเรื่องงานจะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้หรือไม่ก็ถ้าเกิดตรงกับพลังงานของคุณอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเอมมี่ด้านล่างนะคะและแน่นอนว่าถ้าใครอยากให้เอมมี่ทำหัวข้ออะไรอีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้และนี่ก็คือการทำนายแบบภาพรวมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่1ค่ะ และนี่ก็คือกองที่2นะคะกับหัวข้ออยากรู้ว่าโอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณจะเป็นไปตามที่หวังไหมกับกองไพ่นี้ค่ะ The Light Seer นั่นเอง ลุ้นไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะลุ้นยิ่งกว่าหวยก็คือเรื่องงานนั่นเองอยากรู้ค่ะว่าเพื่อนๆกองที่2นี้ค่ะโอกาสสำเร็จในเรื่องงานจะเป็นไปตามที่คุณ หวังเอาไว้หรือไม่ อธิษฐานไปพร้อมๆกัน ใบแรกมา จริงๆ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่ชิวๆนะ ดูระเหย ดูค่อนข้าง อะไรจะเกิดก็เกิดอ่ะ คือฉันพร้อมที่จะสู้รบกับทุกอย่าง แต่คุณเห็นม้าขาวไหมคะ ม้าขาวกำลังจะเข้ามาช่วยเหลือคุณแล้ว ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่รู้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ ฉันก็ชิวๆ อยากทำอะไรก็ทำ ไม่อยากทำฉันก็ไม่ทำ ดังนั้นโอกาสในการสำเร็จในเรื่องงานเป็นไปตามที่หวังหรือไม่เป็นแล้วไงใครแคร์กองนี้ไม่ได้แคร์เท่าไหร่ เพราะคุณรู้ค่ะว่ายังไงสุดท้ายแล้วคุณก็จะเลือกทำในสิ่งที่ คุณตั้งมั่นและวางแผนเอาไว้ บอกเลยค่ะ มีโอกาสที่จะสำเร็จในเรื่องงาน ชัดเจนนะ ชัดเจนมากๆ แต่ทีนี้ค่ะ การสำเร็จในเรื่องงานคุณอาจจะต้องแก้ปัญหาบางอย่างให้ได้ด้วย และปัญหานั้นอาจจะเป็นเรื่องที่มันแบบวนเวียนซับซ้อน ต้องแก้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางทีคุณก็อาจจะอยากให้มันออกไปจากหัวของคุณ แต่มันไปไม่ได้เพราะอะไรคะ อีกาตัวนี้มันก็ยังอยู่ค่ะ เวลาจะทำอะไรปุ๊บมันก็จะมีคนมาคอยบอกว่ากากาการำคาญเหลือเกิน มันก็เลยแบบเฮ้ยไม่ไปตามหวังสักทีอ่ะ คือเราชิลอ่ะ เราพยายามที่จะปลงไม่สนใจกับเรื่องที่มันแบบคาราคาซังอ่ะ แต่สุดท้ายแล้วเป็นไงคะ คุณก็ต้องกลับมาคิดอยู่ดี สามดาบขึ้นมาค่ะ อึดอัดใจ คือบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกไม่ได้ถูกใจกับสิ่งที่คุณต้องการ หรือสิ่งที่คุณอยากจะทำเท่าไหร่ การงานของคุณเองมันก็ไม่ได้ราบรื่น มันมีปัญหาทุกที่แหละนะ เอมี่บอกเลย เป็นการปลอบใจคุณไปในตัว แต่สิ่งหนึ่งค่ะ คือคุณต้องร้องออกมา ถ้าคุณเครียด ถ้าคุณไม่สบายใจ เป็นไงคะ อ้าปากกว้างๆ แล้วก็พ่นออกมาเลยค่ะว่าทำนายไทยรัฐคุณเล่น บ้าจริง เธอจะไปพูดแบบนั้นทำไมใช่ไหม เขาเรียกว่าคุณอาจจะต้องเป็นคนที่สร้างพลังให้กับตัวเอง แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวัง ดังนั้นกองนี้คุณห้ามฝ่อนะ ไฟคุณห้ามมอด คุณจะต้องส่งพลังงานให้กับตัวเองและคนรอบข้างอยู่เสมอๆด้วย แอบดูหน่อยค่ะไนท์ถือถ้วยที่ขึ้นมาเนาะ ไนท์ถือถ้วยเนี่ยจริงๆเป็นไพ่ของคนที่แบบค่อนข้างรักสบาย ค่อนข้างแบบขี้เกียจหน่อยนะ ค่อนข้างชิลๆหน่อย ก็ลองดูค่ะว่าแล้วทำไมไนท์ถือถ้วยมันถึงขึ้นมา คุณเป็นคนนิ่งสยบทุกความเคลื่อนไหวใช่ป่ะ คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เราก็จะเลือกที่จะแบบเฮ้ยฉันไม่สนใจ ใครจะทำอะไรก็ทำ ใครจะไปเที่ยวก็ไป ใครจะไปคอนเสิร์ตก็ไป ฉันจะอยู่ตรงนี้เงียบๆคนเดียว อยากพักผ่อน อยากนิ่งๆ ไม่อยากยุ่งกับใคร ก็ระวังนะเดี๋ยวกองเนี้ยก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่แบบ extrovert หน่อยอะทำงานไปเรื่อยๆแล้วเป็นไงคะ introvert เฉยนะ ไม่อยากยุ่งกับใครเลยอะเธออย่าโทรมาได้ไหมไม่อยากจะรับโวยอะไรแบบเนี้ยและค่ะกองนี้ค่ะคุณเป็นคนเหมือนอารมณ์แบบกลับไปกลับมานิดนึง อยากจะตัดสินใจแต่ก็ไม่ตัดสินใจ มันเลยทำให้สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หรือการงานที่คุณต้องการอ่ะมันเลยไม่ไปข้างหน้าแบบก้าวกระโดด มันยังค่อยๆเป็นเหมือนอะไรคะ หนอนอ่ะค่อยๆกระดึบกระดึบเนาะมันเลยแบบไม่ก้าวข้ามขั้นเหมือนคนอื่นเขากองนี้เลยอาจจะต้องพยายามสร้าง passion นะแล้วก็พลังงานให้กับตัวเองเยอะๆหน่อยแอบดูหน่อยค่ะไหนๆคุณมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเราต้องให้ความละเอียดกับคุณ สามดาบค่ะความอึดอัดใจของคุณนั้นที่คุณต้องร้องกู่ก้องตะโกนออกมามันคืออะไรเรื่องเดิมๆเบื่อที่จะพูดเบื่อที่จะต้องทำแล้วเหนื่อยมากๆเลยแต่กองนี้เก่งในเรื่องของการรับคำสั่งนะคุณเก่งในเรื่องของการรับคำสั่งถ้าเกิดใครหัวหน้าของคุณเองหรือใครก็ตามแต่แหละเมื่อบอกให้คุณทำอะไรคุณทำได้แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าอีหยังเก็ตไหมแต่ฉันก็ทำอยู่ดีนะคะเพราะว่าคุณเก่งไงคุณเป็นคนเก่งอ่ะแล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกคนก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วเธอคิดอะไรอยู่หลังจากนี้ค่ะกองนี้เราบอกแล้วว่าถ้าคุณอยากให้ความเครียดหรือความกังวลใจของคุณมันน้อยลงคุณต้องพูดออกมาไม่มีใครรู้ว่าคุณคิดอะไรนะอะไรดีคุณก็ต้องบอกนะคะคิดถึงอะไรเนี่ยอะไรดีเอมี่ก็บอกว่าดี <laughs> แต่แล้วอารมณ์นั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ดีฉันทำไม่ได้อย่าไปสัญญาเด็ดขาดคุณก็ต้องบอกเขาไปเลยค่ะว่าสิ่งนี้เราทำไม่ได้แล้วเราก็จะไม่ทำด้วยลองแอบดูหน่อยค่ะว่าโอกาสสำเร็จในเรื่องงานที่มันดูแบบเรื่อยๆมันเป็นเพราะอะไร เราบอกว่ามันไม่เป็นไปตามที่คุณหวังอะมันไม่สามารถพูดได้ว่ามันจะไม่เป็นไปตามที่คุณหวังแต่ที่มันดูเรื่อยๆดูชิลๆดูเฉยๆอะเป็นเพราะว่าคุณเคยคาดหวังอะไรบ้างไหมคะสำหรับเรื่องงานของคนกองนี้นะคือดูแล้วเหมือนคุณพยายามที่จะเดินหนีออกไปจากสิ่งที่คุณทำอยู่มากกว่าเหมือนคุณยังไม่ได้อินกับการที่อยากจะเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานคุณยังไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราฉันจะมี passion อะไรที่จะเดินก้าวไปสู่จุดสูงสุดในสิ่งที่คุณทำอยู่ คือกองนี้ยังดูเครียดยังดูวิตกกังวลยังไม่รู้ว่าอนาคตของตัวเองต้องการอะไรในงานของคุณกันแน่ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวไหมอันนี้ก็ยังไม่เด่นมากเพราะยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอย่างชัดเจนอยากจะเติบโตไหมหันไปมองรอบข้างถ้าฉันยังต้องทำงานกับคนกลุ่มเดิมๆอยู่บางทีก็คิดเยอะนะคะหรืออาจจะรู้สึกว่าที่ที่เราอยู่เนี่ยมันยังไม่ได้ตอบโจทย์หรือเติมเต็มเราได้ทุกๆด้านดังนั้นค่ะกองนี้บอกเลยนะถ้าเกิดคุณจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งหรือจะเป็นไปตามหวังมันจะต้องเป็นคนนอกที่เข้ามาบอกคุณ เพราะคนนอกนะคะก็คือม้าตัวเนี้ยเขากำลังวิ่งมากลับมาบอกคุณแล้วว่าเฮ้ยเธอกำลังจะมีสิ่งดีๆหรือมันจะมีงานดีๆหรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณรอคุณอยู่โอเคป่ะดังนั้นกองนี้คุณไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปกังวลค่ะตอนนี้ปล่อยใจให้มันสบายๆ joy ๆไปกับงานของคุณเองและอีกอันนึงคืออะไรคะอย่าลืมว่าคุณต้องพูดออกมาเครียดก็พูดร้องเพลงก็ได้นะระบายบ่นก็ได้นะคะ พลังงานไพ่มันบอกว่า9ดาบแล้วก็ The Devil ค่ะแล้วก็อะไร Queen คทาจริงๆคุณเป็นคนเก่งอ่ะพอคุณเป็นคนเก่งคุณสามารถจัดการปัญหาส่วนตัวได้ดีลองเอามาใช้กับการงานดูบ้างเนาะถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยมี่เราเอามาปนกันไม่ได้หรอกเราอยากแยกกันให้ชัดเจนเลยอันนี้เรื่องส่วนตัวอันนี้เรื่องงานบอกเลยค่ะถ้าคุณบริหารชีวิตส่วนตัวของคุณเหมือนบริหารการงาน ไปรอดสบายมากๆเลยใครก็เอาคุณลงไม่ได้จริงๆ The Devil ค่ะพลังงานของความลับ ไม่อยากจะรักทำไมต้องปิด The Devil The Devil คือคุณไม่สู้เต็มที่พอ get ไหมอย่าทำอะไรเร็วๆไม่ต้องใช้ทางลัดคือคุณอย่าใช้อะไรที่มันรวดเร็วเส้นสายมันไม่เหมาะกับคุณเพราะคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบใครจะทำอะไรก็ทำถูกปะแต่สิ่งนี้ค่ะ The Devil เขาบอกมาว่าคุณอดทนไม่มากพอที่จะได้โอกาสนั้นแสดงว่าไม่เกิน8เดือนนี้ค่ะ8เดือนนะดูยาวนานนะเอาเป็นว่า2ถึง8เดือนให้เร่งหน่อยกระตุ้นคุณหน่อยให้คุณรู้สึกว่าหุยฉันจะไม่ขี้เกียจแล้วฉันจะเต็มที่กับการงาน2ถึง8เดือนนี้ค่ะมีโอกาสดีๆบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาให้คุณเลือกและตัดสินใจณสถานการณ์นั้นถ้าเกิดคุณเป็นพลังงานของกอง2คุณเข้ามาคุณจับตา จับจิตให้ดีเลยนะคะว่าโอกาสสำเร็จในเรื่องงานกำลังจะมีหวังเข้ามาแล้ว 2-8 เดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้เลือกได้ตัดสินใจแม้ว่านะมันจะมีเรื่องที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ตรงใจเราผิดหวังแต่นะคะขอให้คุณเลือกสักอย่างหนึ่งและสิ่งนั้นจะนำพาให้คุณได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดีและบุคคลนั้นค่ะเกาะเขาไว้ให้แน่นเพราะคนคนนั้นจะมอบโอกาสที่2 3 4 5มาให้คุณนี่เป็นการทำนายแบบระยะไกลเลยนะดังนั้นใครที่เลือกกองนี้เราบอกเลยค่ะว่าในช่วง 2-3 เดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยมี่มันไม่เจอหรอกแต่พอคุณเจอกลับมาคอมเมนต์บอกกันได้ไหม แอบดูซิ กองนี้บอกว่าอะไร The Hermit คิดในใจใช่ป่ะใครวะ จะมีเหรอมันไม่มีหรอกนะอย่าพึ่งรอดูก่อนนี่มันคืออนาคตของคุณและนี่ก็เป็น guideline ให้กับคุณค่ะ2ถึง8เดือนนี้มีแน่นอนตอนนี้ถ้าคุณบอกว่าไม่มีหรอกไม่ อย่าพึ่งรีบเถียงก่อนนะมีชัดเจนและเขาจะเป็นคนที่บอกแล้วว่าจะมาเป็นกัลยาณมิตรที่เสริมดวงให้กับคุณด้วยกองนี้ค่ะชัดเจนมากๆเลยในช่วงนี้ค่ะโอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณขึ้นอยู่กับคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับไพ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรเลยถ้าเกิดคุณค่ะกำลังคิดว่าฉันอยากสำเร็จในเรื่องงานแล้วคุณเต็มที่คุณได้แต่ถ้าคุณยังแบบว่าสองจิตสองใจอุ๊ยฉันอยากสำเร็จในเรื่องงานอยากหางานใหม่แต่คุณไม่หาคุณก็จะยังไม่สำเร็จดังนั้นขึ้นอยู่กับคุณเท่านั้นเลยค่ะและนี่ก็คือภาพรวมของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2สำหรับนี้นะคะแน่นอนว่านี่คือพลังงานโดยภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งถ้าเรื่องนี้จะตรงกับคุณในหัวข้อหรือประโยคไหนมาคอมเมนต์บอกกันซิว่าประโยคไหนกระแทกใจคุณอย่างมากนะคะเอมมี่จะได้รู้เอาไว้และถ้าเกิดใครอยากให้เอมมี่ทำเลือกไพ่หัวข้อใดๆเพิ่มเติมสามารถพิมพ์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยและนี่ก็คือภาพรวมสำหรับเพื่อนๆกองที่2กับหัวข้ออยากรู้ว่าโอกาสสำเร็จในเรื่องงานจะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังไหมหรือไม่ค่ะ และนี่คือกองที่3ค่ะกับหัวข้ออยากรู้โอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณจะเป็นไปตามที่หวังไหมกับไพ่สำรับนี้ค่ะ Spirit Within Tarot นั่นเองมาดูกันค่ะว่าสำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณไม่ว่าคุณจะคิดอะไรอยู่ค่ะว่าความหวังของคุณในเรื่องของการงานจะเป็นอย่างไรจะตรงตามที่คุณปรารถนาเอาไว้ ว่า หรือไม่ โถมาแบบเครียดนะมาอย่างแซดเลยอ่ะอุ๊ยเครียดมากคิดเยอะไปหมดกังวลอะไรก็ไม่รู้มีอะไรหลายๆเรื่องที่คุณจะต้องจัดการหรือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆค่ะคนรอบข้างอาจจะไม่ได้สนับสนุนไม่ค่อยแนะนำไม่ค่อยอยากจะช่วยเหลือเท่าไหร่เลยทำให้คุณอาจจะต้องเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองอย่างมากแต่ทีนี้ค่ะสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ในเรื่องงานเรามองว่ามันน่าจะต้องข้องเกี่ยวกับคนน่ะพอมันต้องข้องเกี่ยวกับคนคุณก็อาจจะปวดหัวปวดใจในเรื่องของคนรอบข้างไปสักนิดหนึ่งเนาะ แอบดูก่อนนะเราจะยังไม่สรุปให้กับคุณค่ะเรายังอยากให้คุณติดตามเอมี่ไปจนจบนะคะกองนี้ อุ้ย เจ้าพ่อประคุณรุนช่องลบกล้าพูดเลยอ่ะคุณ มีการคิดเล็กน้อยกองนี้ค่ะโอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณจะ เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ค่ะโอ้โห ปรบมือปรบใจให้กับคุณแต่ค่ะพอมีแต่ปุ๊บเครียดทันทีนะเพราะอะไรรู้ป่ะเก้าดาบมันมาใบแรกอ่ะมันคิดมากคิดเยอะคิดไปหมดคือคุณเป็นพวกคิดอะไรเกินความเป็นจริงเรื่องยังไม่เกิดฉันคิดไปก่อนแล้วอ่ะมันเลยทำให้เราเป็นไงคะเครียดฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครไม่เอาทำอะไรไม่ได้จิตใจมันครั่นเนื้อครั่นตัวไม่อยู่กับตัวไปหมดเลยทั้งที่จริงๆคือปลายทางมันสำเร็จแต่ใจเราเนี่ยแหละอ่อนแอเหลือเกินคุณต้องไปบริหารหัวจิตหัวใจคุณหน่อยแอบดูค่ะว่าถ้าเกิดเก้าดาบมันขึ้นมาค่ะเราจะเครียดอะไรคิดอะไรเยอะแยะเนี่ยคิดอะไรมากมาย คิดแล้วคิดอีก ไปเปลี่ยนนะไปเปลี่ยนท่าความเครียดนี้เป็นอะไรคะซิทอัพเห็นป่ะมันเป็นท่าออกกำลังกายพอดีเลยคุณเปลี่ยนความเครียดให้เป็นพลังงานนะคะพลังงานของการออกกำลังกายไปเรื่อยๆแล้วคุณก็อาจจะบรรเทาความเครียดได้คือคุณนะไปคิดถึงความสำเร็จแล้วอะแล้วดันไปคิดว่าอะไรสำเร็จแล้วใช่ป่ะอุ้ยแล้วทำไมไม่สำเร็จล่ะ เป็นอะไรก่อนเครียดแทนเลยเนี่ยโอ้เนี่ยเป็นคนแคร์คำพูดคนอื่นเยอะนะคุณเป็นคนน่ารักนะคะใจดีอ่ะใจดีใจเย็นใจบุญสุนทานเป็นคนแคร์คนรอบข้างมากๆเลยอาจจะทำให้คุณมีภาวะแห่งความแบบกังวลใจเพราะว่ากลัวคนนู้นคนนี้จะพูดว่าอุ๊ยสิ่งที่เธอทำมันไม่ดีหรอกนะคะอย่าไปเปรียบเทียบกับใครชีวิตเราใช้ซะโอเคป่ะไม่ต้องไปยุ่งกับใครนะคะเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน คุณนะเป็นคนทำอะไรเพื่อครอบครัวเพื่อคนรอบข้างคุณก็เลยแบบค่อนข้างเครียดและกังวลมากๆเลยว่าถ้าฉันทำอันนี้ไปมันอาจจะเป็นผลดีความรู้สึกที่ดีแล้วครอบครัวเราล่ะเขาจะเข้มแข็งแข็งแรงหรือเปล่าคือคุณดูแล้วไม่ได้โฟกัสที่เรื่องเงินทองเท่าไหร่คือเงินคนเราก็หวังแหละแต่ของคุณอ่ะมันเหมือนอยากที่จะเป็นเหมือนพลังใจพลังกายแรง support สนับสนุนที่ดีคือคุณทำอ่ะไม่ได้เพื่อตัวเองเลยอ่ะเพื่อคนอื่นทั้งนั้นเลยดังนั้นวันนี้ค่ะกองนี้คุณต้องทำเพื่อเอมมี่เราแหละอย่าลืมกดไลค์แล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันนะคะว่าคุณเลือกกองนี้แล้วสิ่งที่คุณอยากจะทำเพื่อตัวเองหรือ ทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นคุณลองมาบอกกันค่ะแล้วเดี๋ยวพอเราได้มาพูดแล้วว่าเราอยากจะทำอะไรให้กับตัวเองบ้างทั้งที่สมัยก่อนเนี่ยที่ผ่านมาคุณอาจจะเลือกที่จะทำอะไรเพื่อคนอื่นมาโดยตลอดตอนนี้ค่ะคุณต้องลองกลับมาเพื่อบอกตัวเองแล้วว่าถ้าคุณอยากทำในสิ่งนั้นคุณมาย้ำให้กับตัวเองเรื่อยๆแล้วคุณจะได้สำเร็จตามที่คุณหวัง ช้าหน่อยนะแต่คุณจะได้แน่นอนแอบดูหน่อยนะคะว่าไกด์ค่ะที่ไพ่อยากจะบอกให้กับพลังงานของคนที่น่ารักกองนี้คนที่ทำอะไรเพื่อคนอื่น น่ารักจังเลย ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณค่ะบางครั้งคุณอาจจะต้องเลือกที่จะพักบ้างอยู่กับตัวเองบ้างคุยกับตัวเองบ้างถามตัวเองบ้างและเมื่อใดที่คุณถามแล้วนะคะโอ้โหไพ่อันนี้แอบดูก่อนนะโอ้โหชัดเจนมากเลยอะ คุณถามตัวเองมาหลายรอบแล้วเนาะแต่สุดท้ายบทสรุปของคุณคุณก็ยังเลือกตัดสินใจตามคนอื่นอยู่ดี วันนี้ค่ะ ดีใจมากๆเลยที่เราได้มาเจอกันแล้วคุยกันนะเราสื่อสารกับคุณผ่านทางนี้เลยคุณคะเราอยากให้คุณน่ะ มองตัวเองในแง่บวกมากขึ้นนะสร้างพลังงานที่ดีให้กับตัวเองมากขึ้นภูมิใจในตัวเองคุณผ่านมาได้ขนาดนี้คุณเก่งมากๆแล้วหลังจากนี้นะคะคุณไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยแต่สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะสนใจคืออะไรคะหัวใจของคุณค่ะ คุณอยู่ตรงนี้แล้วคุณพักผ่อนหย่อนใจคุณทำนู่นทำนี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณยอมรับสภาวะแห่งความคิดของคุณความต้องการของคุณได้โอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณมันอยู่ใกล้แค่นี้เองนะคะคุณเอามือเอามาจับนี่ได้เลยอะแต่ตอนนี้คุณดันคิดไกลเกินไปสิ่งเดียวที่คุณต้องคิดเลยค่ะว่าวันนี้คุณทำอะไรอยู่ ต้องการอะไรในวันพรุ่งนี้อีก5วันข้างหน้าคุณจะทำอะไรอีก1เดือนข้างหน้าคุณต้องการแบบไหนนั่นแหละค่ะคือ step ชีวิตของคุณแล้วคุณก็จะสำเร็จตามที่คุณหวัง The Tower ที่ขึ้นมาคือกองนี้น่ารักนะขอเปิดให้นานนิดนึง ชอบจังเลยอ่ะชอบ energy กองนี้ค่ะ อยากจะกระโดดกอด ไพ่คุณอะเจอแต่ปัญหานะชีวิตเนี่ย คืออยู่เฉยๆก็มีคนเอาปัญหามาให้เลยเนี่ยกองเนี้ย แล้วเราก็เป็นไงคะรับทุกอย่างด้วยเป็นโทรศัพท์เหรอคะรับทำไมก่อนนะ คือ กองนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนะมันกำลังจะเป็นไปตามที่หวังแล้วจริงๆมันถึงขั้นนั้นแล้วอะ คุณดันไปเดินถอยหลังเอง เปลี่ยนใหม่ค่ะวันนี้ขอให้คุณทำอย่างเดียวคืออะไรคะเดินตรงไปข้างหน้าเท่านั้น เห็นจุดกลับรถเลยไปค่ะไม่ต้องกลับโอเคป่ะ อันนี้แซวเล่นนะ คือขอให้คุณมุ่งมั่นกับเป้าหมายที่ชัดเจนของคุณแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการโอกาสที่จะสำเร็จมีหวังไหมชัดเจนค่ะ The Justice ขึ้นมาขนาดนี้แล้วมีหวังแต่อย่างเดียวคืออย่าเพลียงพล้ำไปก่อนฟังเสียงหัวใจตัวเองให้บ่อย คิดไว้เยอะๆค่ะว่าชีวิตของคุณต้องการอะไรกันแน่ แล้วคุณจะได้ในสิ่งนั้น เพราะคุณคือคนที่สามารถ manage ชีวิตของคุณเองได้กองนี้ชัดเจนค่ะ คุณคะถ้าคุณอยากรู้ว่าโอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณจะเป็นไปตามที่คุณหวังไหม เอมี่กล้าบอกตรงนี้เลยค่ะว่าสำเร็จตามที่คุณหวัง สิ่งเดียวที่คุณต้องระวังก็คืออย่าแคร์คำพูดคนอื่นมากกว่าหัวใจของตัวเองและความต้องการของตนเอง และนี่ก็คือภาพรวมนะคะของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่ 3 นี้ กับหัวข้อโอกาสสำเร็จในเรื่องงานจะเป็นไปตามที่คุณหวังไว้หรือไม่ ถ้าตรงกับคุณในด้านไหนอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเอมมี่กันไว้สักนิดหนึ่ง และกลับมารับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกับเอมมี่และทำนายไทยรัฐได้ในทุกๆสัปดาห์ ทางช่องทาง YouTube และ Facebook ไทยรัฐนะคะ